ฝ่ายแดงนั้นประกายเพชรเล็กอีมิเน้นท์แอร์นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เจอกับ Aikaraj Mor Krungthepthonburi ประกายเพชรเล็กอีมิเน้นท์แอร์นั้นมีชื่อจริงว่าตระการเพชรอ่อนนะครับเกิดเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นชาวอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วนะครับ มีคุณสมบูรณ์นิรุตติเมธีหรือว่าทนายต่อยนะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการ สามฟอร์มล่าสุดนะครับชนะ น็อกเสือพลันชัยยกที่สามน็อก แรมโบ้ลูกสาแก้วยกที่สี่แล้วก็น็อกธงชัยเพชรมณีรัตน์ในยกที่สามนะครับ
So moving into our main event now on today's card, another Thai Prakanchivit tournament fight as well. This one in the red corner, Pragaipetlek, Eminent Air, eighteen years of age, from Sa Kaeo, Eastern Thailand. fifty fights so far in his career, forty wins, ten losses. I've seen him on the shows quite a bit. Always gets a, often gets a knockout as well, so don't blink with this fight.
ส่วน Aikaraj Mor Krungthepthonburi นะครับมีชื่อจริงว่านพดลกลิ่นมนทาครับเกิดเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเป็นชาวอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ มีคุณเอกชัยเหลืองสะอาดเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการสองครั้งล่าสุดนั้นแพ้ดาวใต้ทอเกียรติเพชรจินดา และก็มาชนะเจ้าสมุทรศักดิ์หอมสินครับ
So in the blue corner, Aikaraj Mor Krungthepthonburi. He's eighteen years of age from Uthai Thani. So far in his career, sixty-five fights, forty-five wins, twenty-five losses.
กลับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วครับ กางเกงสีแดงประกายเพชรเล็กอีมิเน้นท์แอร์ น้ำเงิน Aikaraj Mor Krungthepthonburi เป็นเรื่องของมวยรอบไทยประกันชีวิตครั้งที่เจ็ด ประกายเพชรเล็กนี่ถือว่าเป็นตัวเต็งคนหนึ่งครับที่ฉลุยเข้าสู่รอบต่อไป อย่างแน่นอนแล้วครับเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายต่อไป วันนี้ Aikaraj Mor Krungthepthonburi มา มาเสริมแทนครับ พองน้ำหนักขึ้นมาแบบไม่ต้องคุมมากครับเมื่อเช้าประกายเพชรมาประกายเพชรเล็กมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ลดไปจุดแปด Aikaraj มา หนึ่งร้อยสิบห้า เท่าพิกัดพอดี ประกายเพชรเล็กนี่เป็นน้องชายของประกายเพชรสากามิครับคนเดียวกันนะ ประกายเพชรอีมิเน้นท์แอร์นั้นคนเป็น ผู้พี่ครับประกายเพชรเล็กอีมิเน้นท์แอร์นี่คือคนนี้ครับเป็นผู้น้องครับจากอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วครับ
one hundred and fifteen pounds for both fighters at the morning weigh-in. Pragaipetlek, one of the strong favourites for this uh, seventh Thai Prakanchivit tournament. Always shows a lot of knockout power as well. Very dangerous. Younger brother of Prakaipet, Eminent Air.
กรรมการชี้ขาดบนเวทีเป็นกรรมการขวัญใจคนเดิมครับ สำเริงเกลาเกลี้ยงครับ อันนี้ พองเวทขึ้นมาหน่อยครับประกายเพชรเล็ก ปกติชกในมวยรอบก็จะประมาณร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบปอนด์ครับ อันนี้รับมือ Aikaraj Mor Krungthepthonburi ขึ้นมาชกแทนครับ ก็เลยต้องพองเวทขึ้นมา เห็นชัดแล้วครับว่ารูปร่างทางด้าน Aikaraj น้ำเงินนั้นสูงยาวกว่า แล้วก็แลว่าใหญ่กว่าด้วยครับ จังหวะเตะซ้ายครับขู่ไว้ก่อน Aikaraj น้ำเงิน นี่คือคู่เอก muay thai Lumpinee สถานฟ้า อาร์ แอล ไล ครับ
Ekarat with a height advantage, height and reach advantage over Pragaipetlek. Tall, rangy. But again, Pragaipetlek, though, the more aggressive of the two here in the opening round. Looking to try and finish the fight early. Got sharp power in his hands and dangerous with his feet as well. Very interesting technique he went for there. Not one you'll normally see in the rings here in Thailand.
ซึ่ง ในมวยรอบไทยประกันชีวิตครั้งที่เจ็ดนั้นประกายเพชรเล็กนั้นเข้ารอบเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะต่อยสามครั้งชนะทั้งสามครั้งนะครับ
วันนี้ก็ต้องโชว์ฟอร์มแล้วครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ด้วยศักดิ์ศรีฮะ น่า เตี้ยสั้นกว่าครับ แต่อาวุธหนักแรงครับทางด้านประกายเพชรเล็ก ก็เจริญรอยตามพี่ชายครับ ชกมวย เก่งเหมือนพี่ชายครับ ยกแรกก็เล่นกันหนักๆพอหอมปากหอมคอครับพักชมสิ่งดีๆสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมา
มีโชว์เลยครับลูกนี้จระเข้ฟาดหาง ว่ากันต่อครับ
Round two now of our main event. Pragaipetlek in the red corner versus Ekarat in the blue.
ความที่เป็นมวยตัวยืนนะเล็กกว่าก็จริงแต่ว่าดูความแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วครับ ตอนนี้ Aikaraj ครับ จะใช้ความใหญ่ความยาวให้เป็นประโยชน์ได้หรือเปล่า ร้อยสิบห้านะวันนี้พองเวทขึ้นมาชกเลยครับทางด้านประกายเพชรเล็ก
ขยับมานั้นเจอถีบซ้ายแล้วก็แข้งขวาของ Aikaraj รออยู่ครับประกายเพชรเล็ก เป็นฝ่ายขยับเข้าหานะครับเล็กกว่า แต่เรื่องหัวใจของประกายเพชรเล็กนั้นการันตีได้เลยนะครับว่าแฟนมวยที่ชมอยู่ทางช่อง TGN นั้นเคยสัมผัสมาแล้วนะครับว่าเด็กคนนี้นั้นเรื่องของหัวจิตหัวใจนั้นเกินร้อยครับ
ดูครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาด้วยครับ ลงทุนถีบนำไปก่อนถีบคืนเหมือนกันครับ Aikaraj
Pragaipetlek pushing forward again, trying to get in range, looking to use that push kick, but Ekarat with the height advantage. Not going to be quite so easy for Pragaipetlek to get in close.
พยายามจะบังแข้งซ้ายให้อยู่ครับ ทางด้านประกายเพชรเล็กเบียดเข้าไปใหม่ ใช้ซ้ายหน้าถีบสกัดเอาไว้ครับทางด้าน Aikaraj มวยขวาด้วยกันครับ แต่ว่า Aikaraj แกมีซ้ายหน้าถีบได้ดีเหลือเกิน
Aikaraj นั้นได้เปรียบรูปร่างและยังเป็นฝ่ายตั้งรับด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นการบ้านข้อที่ไม่ง่ายสำหรับประกายเพชรเล็กแล้วล่ะครับ ดูครับพยายามขยับ ต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่ครับประกายเพชรเล็ก
มวยอย่างนี้ประกายเพชรเล็กต้องลงทุนครับ
Pragaipetlek still trying to get in range, working that push kick in just to try and get in, but again, Aikaraj just taking half a step back as well, making it even more awkward for Pragaipetlek at the moment. Yet to really see what uh, Ekarat's made of. Just happy to soak up the early pressure here at the moment.
อ่าสับซ้ายไปสองครั้งครับ เรียกว่าเตะเบิ้ลครับ นี่ฮะซ้ายเตะไวครับ Aikaraj แป๊บๆเลยฮะนี่สลับแทงโอ้ยต่อยหมัดไม่โดนนะจังหวะสวนกลับก็
โอ้ย
โชคดีที่สวนกลับไม่โดนครับ โชคดีของประกายเพชรครับ
อ่า จังหวะที่ประกายเพชรเล็กหลวมเข้ามานี่เจอเลยนะครับ Aikaraj นั้นรอจังหวะ ตั้งแข้งซ้ายอยู่นะครับ เตะเขี่ยล่างก่อนแล้วก็ซ้ายบน
มือห้ามตกการห้ามหล่นครับ Aikaraj ไอ้เพชรเล็กนี่ซ้ายน็อกขวานับนะครับ มือตกการหล่นและอันตรายเข้าวงในครับ ยังตีไม่ได้
Sharp kick there from uh, Pragaipetlek. Uh, Aikaraj coming in close there, just smothering him in the clinch. Landing with a hard knee as well. Could be a bit of a tougher test for Pragaipetlek than some of his more recent opponents, this one. Real tall, rangy build. Aikaraj soaking up the pressure well at the moment. End of round two.
เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
ยกที่สามครับเป็นคู่เอกนำรายการศึก muay thai Lumpinee สถานฟ้า อาร์ แอล ไล ผลงานของปรเมศชุนเกียรติเพชรครับเสาร์นี้ มวยสองยกที่ผ่านมาถือว่าสู้กันได้สนุกครับโดย ทางด้านประกายเพชรเล็กเป็นฝ่ายเปิดเกมตลอดเดินเตะขาเจาะยางสลับด้วยต่อยหมัดครับ ยกสามก็น่าจะทรงเดิมครับประกายเพชรเล็กแดงเป็นฝ่ายเปิดเกมเหมือนเดิม ดูจังหวะสองของ Aikaraj ครับ กางเกงสีน้ำเงินได้สูงได้ยาวครับ
So third round now of our main event. Pragaipetlek, sorry, in the red corner versus Aikaraj in the blue. Solid body kick there from Pragaipetlek. Aikaraj, though, good position in the clinch here. Hard knee from him.
เข้าวงในครับ จะล็อกและล็อกเหนียวจริงๆครับประกายเพชรเล็ก ล็อกตีไม่ได้ก็ล็อกโหนไว้ก่อนนะ ดูจังหวะสองครับ
พยายามเล่นงานโอ
โอ้ย้
ย พยายามเล่นงานบริเวณพับนอกพับในนะครับประกายเพชรเล็กแต่ Aikaraj นั้นจับจังหวะและวางซ้ายสูงไม่ต้องบอกว่าได้เสียวเลยครับแล้วนี่ครับตั้งแขนสู้แล้วครับ Aikaraj
ขึ้นก้านคอด้วยครับเมื่อกี้ ดีนะว่าจังหวะ โดนไม่จังครับ
Well, fast high kick there from Ekarat. Uh, gives something uh, to Pragaipetlek to, to think about there. And a couple of hard following knees as well from Ekarat. As I said before, it could be a tougher test than his uh, more recent fights for Pragaipetlek here. The height advantage of uh, Ekarat, something he's got to try and overcome. Some hard knees going in here now.
เอาละครับดูครับวงนอกก็ไม่เป็นรองวงในก็ขวางหน้าแทงครับ Aikaraj อาศัยความยาวความใหญ่ ต้องบอกว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายสำหรับประกายเพชรเล็กแล้วครับ
วันนี้เจอโจทย์ยากจริงๆครับ คู่ต่อสู้สูงยาวกว่า แต่ว่ายังยังเป็นฝ่ายเดินเจาะยางครับความพยายามอยู่ที่ไหน เขาบอกความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะประกายเพชรเล็กต้องลงทุนต่อ โอ้โหมือตกการหล่นไม่ได้ฮะอย่างนี้ Aikaraj แกมีลูกลักไก่ขึ้นก้านคอตลอด ลูกแทงเข่าดักแทงก็รุนแรงครับของ Aikaraj
โอ้โหนี่ครับดึงแล้วก็คืนด้วยขวา อ่าแล้ววงในขวางไว้ครับ Aikaraj แล้วจิ้มด้วยเข่า โอ้ขวางไม่ขวางธรรมดาก็ขวางแล้วแทงเนื้อเนื้อเน้นๆครับ
Some more big knees there. A couple of hard punches from Pragaipetlek there, but still not really shaking up Ekarat yet.
เกมสนุกเลยอย่างเงี้ย จังหวะบุกจังหวะเร่งเกมยังเป็นของประกายเพชรเล็กกางเกงสีแดง ต่อยมา จับ ล็อกพลิกออกมาจะแทงเข่าครับ Aikaraj น้ำเงิน ดันไว้ก่อนครับ ประกายเพชรเล็กดัน
Better round for Pragaipetlek now. Looking a little bit stronger. Ekarat not keeping him off too well here. Another wild spinning kick there. Oh, big knee back from Ekarat there.
นี่ครับจังหวะพลิกเหลี่ยม และจังหวะที่ประกายเพชรพยายามจะสับศอกครับเกมเริ่มเบียดแล้วอย่างนี้ฮะ นี่คือคู่เอกนำรายการนี่คือผลงานของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรกับศึก muay thai Lumpinee สถานฟ้าอาร์แอร์ไลน์ครับเราพักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมา
เอาว่ากันต่อยกที่สี่ครับ
Into round number four now. Well, main event on this week's show, Thai Prakanchivit tournament number seven, Pragaipetlek Eminent Air in the red corner versus Ekarat Mor Krungthepthonburi in the blue.
จาก muay thai
Into the clinch again.
muay thai ไก่เดือยครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ยกที่สี่แล้ว ยังเบียดคู่ขี้สูสีเลยครับทรงนี้ฮะ เรื่อง เกมต่อรองบนล็อกนี่เป็นเรื่องของเซียนมวยครับ
เอาประกายเพชรเล็กพยายามจะ
แต่ว่าเกมต่อสู้บนเวทีเป็นของนักมวย
Both fighters battling out in a clinch here. Some hard knees coming in. Aikaraj with the harder knees at the moment, but Pragaipetlek very busy. Dangerous with his elbows as well.
ดับเครื่องชนแล้วครับประกายเพชรเล็กพยายามจะลุย มีอะไรก็งัดออกมาใช้หมดครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกในขณะที่ Aikaraj นั้นรอจังหวะแล้วสวนด้วยแข้งซ้ายโดยเฉพาะซ้ายหน้าครับจับตาดูดีๆ
เล็กกว่าก็จริงครับประกายเพชรเล็กแต่ว่าหัวใจใหญ่กว่าตับครับ นี่ฮะเล็กแต่เป็นฝ่ายลงทุนโอ้ยต่อยท้องเข้าไปอุ้ม อุ้มดึงออกมาแล้วก็พลิกออกมาดันออกมากลางๆเวทีหน่อยนี่กรรมการแยกครับ
Pragaipetlek looking for the big punches coming in here. He caught Aikaraj there, but Aikaraj still firing in those hard knees at the moment. Desperately looking for a knockdown here, Pragaipetlek, but taking more and more hard knees as well, though.
โอ้โหดูแกพยายามดีจริงๆครับประกายเพชรเล็ก เผลอบนเอาล่างเผลอล่างเอาบนครับขอให้มีช่องครับนี่ต่อยท้อง Aikaraj ว่ายังไงครับอย่างนี้มันอยู่ที่หัวใจแล้วครับ โอ้ดูจังหวะลูก แทงสวนแต่ว่าต่อยหมัด ต่อยหมัดกระแทกด้วยศอกครับประกายเพชรเล็ก ดูไล่ตอนเข้ามือหมับแล้วม้วนศอกกลับโอ้โห
พยายามจะเบียดครับอาศัยความแข็งแกร่งต่อยบริเวณลำตัว แล้วสลับด้วยศอก Aikaraj อ่าเป็นมวยมาแทนนี่นี่ครับอยู่ที่การยืนระยะอย่างที่บอกครับ
Oh, Aikaraj just slowing up there. Big barrage of shots here from Pragaipetlek, unrelenting here. Aikaraj just slowed up a bit now. Maybe feeling the pace. Coming at a short notice for this fight as well, so it's probably not going to help. And a big barrage of knees there from Pragaipetlek.
โอ้โหแกไล่ได้ทำเป็นชุดเลยครับทางด้านประกายเพชรนี่ฮะต่อยหมัดซ้ายขวา เริ่มโคลงแคลงแล้วครับทางด้าน Aikaraj ครับ มือตกการหล่นก็แกก็ต่อยท้องครับ นี่ฮะท้องสลับบนโดนแล้วครับ
โอ้นี่ครับ
Aikaraj เริ่มหน้าสะบัด อ่าดูทำท่าป้อแป้แล้วครับ
โอ้แล้วแกไม่ปล่อยวินิวินาทีทองให้ผ่านไปเลยนะครับประกายเพชรเล็กอ่าหมดยกครับเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
หลักคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำ ออกอาการไม่ดีออกทรงมวยไม่ดีช่วงนั้นแกจะไล่บี้ไล่เรียกว่าไม่ให้คู่ต่อสู้ได้ตั้งตัวได้เลย เหลือยก ที่ห้ายกสุดท้ายครับ มาดูว่าประกายเพชรเล็กจะเช็คบินหรือว่าจะออกมาในทรงไหนครับ แล้วมาดูลูกสวนกลับของ Aikaraj ครับ จะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่ายกสุดท้ายครับ
So final round now. Pragaipetlek with a big, huge barrage of the shots towards the end of the last round. Hard punches and knees. Just saw Aikaraj in the blue fade. Gas up quite badly there. And uh, Pragaipetlek should be comfortably ahead now. Can he make a last challenge though here? Aikaraj.
ออกมาตั้งรับแล้วครับมั่นใจในเกมสูงจริงๆทางด้านประกายเพชรเล็กกางเกงสีแดง หลังจากที่ บุกถล่มในยกที่สี่ ออกมาผ่อนแล้วมาเล่นจังหวะ นี่ครับ สภาพร่างกายฟิตเปรี้ยจริงๆครับ สมกับเป็นมวยตัวยืนแล้วก็สมเป็นตัวเต็งในมวยรอบไทยประกันชีวิตครั้งที่เจ็ดครับ Aikaraj นั้นหมดเกลี้ยงฮะ ตั้งแต่ยกสี่แล้วครับ เจอบี้หนักๆนี่ฮะโอ้โหบวกหมัดครับ เดี๋ยวโดนไปอีกทีหนึ่ง เอ้มวยพอได้ดังใจแล้วก็คิดคิดได้ทำได้ครับ Aikaraj ไม่เข้าแล้วครับ เข้าไปโดนบวกหมัดเมื่อสักครู่นี้ฮะ หายใจทางปากช่วยแล้วครับทางนั้น Aikaraj ต้องยอมรับว่าประกายเพชรเล็กนี่แก เล็กก็จริงวันนี้เล็กพริกขี้หนูครับ ไม่ใช่ไม่โดนนะโดนอาวุธของ Aikaraj นี่โดนเยอะครับ ลูกเตะ ซ้ายหน้าของ Aikaraj เนี่ยหนักๆและลูกแทงเนี่ยเห็นเห็นเลยครับแต่ว่าประกายเพชรเล็กเขาอยู่ได้ครับ พอบุกสวนกลับมานะ Aikaraj ยุบช็อตเลยครับ เตะขู่แล้วครับรอเสียงระฆังแล้วตอนนี้ประกายเพชรเล็กกางเกงสีแดง
So in total control now, Pragaipetlek. Aikaraj slowed up considerably. He knows it's pretty much a lost cause here. Just uh, save himself for another day.
อยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ เกมนั้นต้องบอกว่า ปิดเรียบร้อยนะครับ ประกายเพชรเล็กรอจังหวะ รอเสียงระฆังอย่างเดียวครับ พยายามจะเน้นที่หมัดด้วยครับ Aikaraj มีลูกฮึดนะครับ โอ้พอฮึดมานี่ดูครับ ประกายเพชรเล็กอ้าวสวนด้วยศอกเลยครับ หมด
จบแล้วครับ ยกสุดท้าย
อือหือ
สมศักดิ์ศรีครับ ผู้เอกนำรายการ ทางด้านมุมแดงจากสระแก้วครับอำเภอวังสมบูรณ์ ประกายเพชรเล็กครับเป็นน้องชายของประกายเพชร นะมวยในเครือในคาถาในค่ายของทางด้านทนายต่อยสมบูรณ์นิรุตติเมธีครับ กรรมการสำเริงเกลาเกลี้ยงตรวจใบให้คะแนนแล้วก็ชูมือไปที่ประกายเพชรเล็กอีมิเน้นท์แอร์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
So Pragaipetlek, Eminent Air, the winner on point.